เนี่ยมันตกขวาเนี่ยน็อกไหม
น็อกดิ
เนี่ยน้ำน้ำน้ำซึมเข้าตีนซ้ายกูแล้วเนี่ย นั่นช้า
ช้าอีก
อย่าช้าดิ
เปิดไฟสูงไล่มันดิ
มาแล้ว
อย่าช้าดิ
เปิดไฟสูงไล่มันดิ
มันไม่มันมันช้าแล้ว
มันไม่รู้มันช้าแล้ว
มันกลัว กลัวไม่กลัวกูไม่อยากให้ช้าหรอกยิ่งช้ายิ่งน้ำเข้า
เปิดไฟสูงไว้ก่อนดิ
นี่เปิดไฟสูงไล่มันดิ
ให้มันเร็วหน่อย
ขวาก่อนได้ไหมปึ๊ด
ไม่ทันแล้ว
น่ะขึ้นตรงนู้นน่ะขึ้นตรงนู้นได้ไหม
ขึ้นตรงนู้นก่อน
เออขวาไปเลย ขึ้นไปได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
เออได้ได้ได้
เออขวาขึ้นไปก่อน
รถมันสูงกว่าเราไงมันเลยไม่ไม่รีบ
เออ
ไอ้รถเรามันเตี้ย
อ๋อ
เอ้ยรอดไปช่วงหนึ่ง
ให้มันออกไปก่อน
อ้าวใครจะอพยพ
น้ำเข้ามาหมดแล้วอะ
เอาเข้ามาแล้ว
เออเดี๋ยวมึงเข้าไปจัดการทีหลังที่ผาย
จอดชิดก่อนแล้วเอาน้ำออกก่อน
เฮ้ยเอาน้ำออกมีที่ไหนน้ำไม่ออกหรอก
มึงเปิดน้ำมันก็ออกตอนนี้มันสูง
เอามึงเปิดดิมึงเปิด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  มึงเปิด
เออตรงนี้ เอาเปิดได้ไหม
เอ บี เอส โชว์อะไรชิบหาย
นี่ไง
เออออกไหม
ออก
เออน้ำไหลออกไหมเออให้มันออกก่อน
มันจะได้ไม่หนัก
เดี๋ยวเจอน้ำอีกใช่ไหม
เดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวมันเจออีกอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวจะไหน
ให้มันเอียงก่อนเอียงออกก่อน วิทย์เอาของขึ้นข้างบนหน่อยดิ
โอ้โทษทำไมมา
อะไรบ้างอะ
รองเท้า
รองเท้าตายหาช่างมันใส่ใส่วางวางไว้
อันนี้ยังไม่เกี่ยว
เดี๋ยววางไว้ข้างหลังดีกว่า
นี่มันรถหรืออะไรวะเนี่ย
ไว้ข้างหลังวะ
เรือ
อ่าไว้ข้างหลังก่อนปึ๊ด รองเท้าไว้ข้างหลังก่อน
ไม่ต้องไปไว้ข้างหลังหรอก
วางไว้ข้างหลังให้หน่อย
ไว้นี่แหละ เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยน
แล้วทีนี้เทเท เททิ้งก่อน
แห้งไหม